สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับในการนำเสนอวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเราก็คือพี่ตองร้อยเอ็ด ที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ตองร้อยเอ็ดณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ก็สามารถที่จะติดต่อพี่ตองร้อยเอ็ด ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงินหน้ากากทองทิพย์หน้าหลังนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง สองร้อย องค์เท่านั้น มารับชมกันเลยนะครับเราก็มีรายละเอียดต่างๆให้ทุกท่านได้ จดจำได้รับชมวันนี้ก็ได้นำพระแท้ๆมาให้ทุกท่าน ได้พิจารณา จดจำในรายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคล องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ช่องของเราก็ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อที่จะเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่และก็อีกทางหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่เคารพศรัทธา ในองค์หลวงปู่มหาศิลาได้รู้จักได้รับชมในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ให้ทุกท่านจำ รายละเอียด ต่างๆให้แม่นๆนะครับ เพื่อในอนาคตข้างหน้ามีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบขึ้น ท่านก็จะมีคู่มือโดยใช้คลิปวิดีโอนี้ ก่อนการตัดสินใจ เช่าหาบูชาในอนาคตนะครับ พวกเราพยายาม ลงรายละเอียดต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบตัดของ รุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นมหาสมปรารถนาเนื้ออัปปาก้า ลงยาสีน้ำเงิน นะครับก็เป็นหน้ากาก ทองทิพย์ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ที่จำนวนการจัดสร้างเพียง สองร้อย องค์เท่านั้นนะครับให้ทุกท่านได้ สังเกตและก็จดจำแต่ละจุดนะครับ ก็ให้ทุกท่านจดจำรายละเอียดจุดต่างๆให้แม่นๆนะครับเผื่อ จะได้ใช้ในเวลา ที่เราจำเป็นในอนาคต ก่อนที่จะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ในรุ่นนี้นะครับ ช่องของเราก็ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้เราก็จะนำมาให้ คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอยู่เป็นประจำ เราก็มีรายละเอียดให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับเป็น แต่ละจุดให้ทุกท่านสังเกตและก็จำให้ แม่นๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ในการเป็นตัวอย่างก่อนตัดสินใจเช่าหาบูชา วัตถุมงคลในรุ่นนี้เนื้อนี้ ในอนาคตนะครับ ถ้าราคาสูงขึ้นแพงขึ้นก็อาจจะมี การทำปลอมทำลอกเลียนแบบได้นะครับ สิ่งไม่ควรพลาดนะครับในการดูวัตถุมงคลต่างๆก็คือ ขอบตัดนะครับให้ทุกท่านได้สังเกตให้ดีๆและก็จดจำให้แม่นๆนะครับ ขอบตัดเป็นจุดหนึ่งที่ทำปลอมทำ ลอกเลียนแบบได้ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับก็ให้ทุกท่านสังเกต ขอบตัดของพระแท้ๆในวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นมหาสมปรารถนาเนื้ออัปปาก้าลงยา สีน้ำเงิน และก็เป็นหน้ากาก ทองทิพย์นะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังก็ให้ทุกท่านจำ ขอบตัดให้แม่นๆนะครับ ในคลิปของเราก็จะมีขอบตัดให้ทุกท่านได้รับชม รอบเหรียญนะครับให้ทุกท่านได้สังเกตแต่ละจุดแต่ละรายละเอียด พบกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่าน คลิปนี้สวัสดีครับ